สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาแปลงร่างเป็นนก Opila Bird ไปแกล้งพี่เคนให้ร้องไห้ เฮ้ย ไม่ใช่ ให้หัวเราะต่างหากเล่า ซึ่งเจ้านก Opila Bird นะคะ มันก็เป็นมาสคอตจากในเกมสยองขวัญโรงเรียนอนุบาล Garten of BANBAN เนาะ เจ้า Opila Bird เนี่ย น่าจะมีลักษณะเหมือนนกกระยางตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีจะงอยปากที่ใหญ่ แต่ว่ามีปีกที่เล็กค่ะ แล้วก็มีขาที่ยาวสีเหลือง ตามลำตัวเนี่ยก็จะมีขนสีชมพู แล้วก็มีปีกสีม่วงนะ ซึ่งข้อมูลในเกมนะคะ เจ้า Opila Bird เนี่ยก็เป็นนกที่อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ชอบหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใส Opila Bird มักจะชอบบอกกับเด็กๆว่า การยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เสียงหัวเราะเนี่ยคือยารักษาโรคที่ดีที่สุด ฉะนั้นอย่าลืมมีรอยยิ้มหัวเราะเข้าไว้ล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาพี่เคนกันเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็นเจ้านกบลูเจนะคะ แล้วก็บินไปหาพี่เคนนะ เดี๋ยวขอล่อนไปดูนิดนึงนะ รู้สึกว่าพี่เคนเนี่ยตอกไม้อยู่แถวนี้นี่แหละ เมื่อกี้เห็นแวบๆไหมเนี่ย เห็นหลังไวๆ เอ้าไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะเนี่ยแถวนี้นกยิ่งเยอะๆอยู่ เพราะว่าเราใส่ mod นกลงไปอะนะไงกำลังตัดต้นไม้ซากุระอยู่พอดีเลยแหละ เราบินไปฉบเขาเลยดีกว่า ฟิวแต่วันนี้ไม่สนใจเหรอเนี่ย ไม่เห็นนกบลูเจเหรอ นกพันธุ์หายากเลยนะนี่เนี่ย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อ้าวบล็อกไม้หายไปไหนอ่ะ เอ๊ะเอาแปลกจุงเบย นี่เหลือตอกผิดว่ะ อ้าวเฮ้ย เจ้านกน้อย เจ้านกบลูเจมาจากไหนเนี่ย เอ้านี่พี่เคนเผลอตอกนายร่วงลงมาข้างล่างเลยเหรอ โอ้พี่เคนขอโทษนะน่าสงสารจุงเบยทำไงดีอ่ะ พี่เคนเก็บไปเลี้ยงไหมมีไข่ปะ
ไม่เอาอ่ะ
ไปอยู่กับพี่เคนไหม
ไม่อยากไปอยู่กับนายหรอก
เดี๋ยวนะพี่เคนตอกไม้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพากลับไปอยู่ที่บ้านนะ
เอาไก่โฮกเปล่า นี่เนี่ยปลาไข่ใส่เขาเลย
เอาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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 เจ้านกบลูเจไม่มันออกมาเป็นไข่ไก่เฉยเลย เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมไก่สีมันแปลกๆอ่ะ เอ้า เฮ้ยสีมันคุ้นๆนะเนี่ยทำไมมันสีชมพูชมพูม่วงๆว่ะ
นี่ไงไก่พันธุ์ใหม่ไง
โอ้ย ออกมาจากไหนเต็มเลย เดี๋ยวโอ้โห
มีแม่ไก่ มีแม่ไก่แล้วก็มีลูกไก่ด้วย
ตายแล้วทำไมมันโตไวจุง เฮ้ยดูดิมันออกมากันเต็มเลย เดี๋ยว โอ้โห เป็นฟาร์มไก่ไปแล้ว
เดี๋ยวแปลงร่างเป็นไก่ก่อนนะ
เฮ้ยเยอะเกิน อ้าว เอ๊ะแล้วนกบลูเจเมื่อกี้มันหายไปไหนอ่ะ
ไก่สีคุ้นๆปะล่ะ
เอ๊ะว่าจะพาไปเลี้ยงที่บ้านเชียวอ้าเฮ้ยนกกระจอกเทศก็มา
นกกระจอกเทศ
โอ้โห ตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห เต็มเลยโอ้ยบลูเจมโอ้โห เยอะแยะเลย เออทำไมเมื่อกี้มีตัวเดียวทำไมตอนนี้มันงอกมาเป็นร้อยเลยว่ะเดี๋ยวโอ้โห
เอาไปเลี้ยงปะล่ะ เลี้ยงให้หมดเลยนะ
นกแพรอทก็มา นกแก้วก็มา โอ้โห เต็มเลย ไหนใครอยากไปอยู่กับพี่เคนบ้างยกมือขึ้น
อยากไปอยู่หมดทั้งฝูงเลย
มาเร็ว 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 ไปอยู่พี่เคนดีกว่าอ่ะเด้เฮ้ย
ไปเลย ไปด้วยกันเลยลอยไปเลยลอยละล่อง
อ้าวเฮ้ยทำไมมันลอยๆว้าแย่แล้วทำไมพี่เคนลอย
ฉันจะพาเธอลอย
เอ้าเจ้าพวกนกก็ลอยขึ้นไปด้วยกันเหรอเฮ้ยแย่แล้ว
ลอยไปในอากาศ
เฮ้ยถอยไป ถอยไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยทุกคนถอยเหยียบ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 หน่อย อ๋อนี่ไงหาก็ยังชั่วนะ
เฮ้ยจะออกไปไหนเล่าเข้าฝูงไปเข้าไปในฝูง
มีน้ำด้วยนะเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครตีเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อย่าออกมานอกฝูง
เดี๋ยว มาเอาโอ้โอ้ยเกือบไปเฮ้ยรอดแล้ว
อ้าว ทำไมแตกคอกันซะล่ะ
โอ้ยบัฟจะหมดแล้วเอ้ยแย่แล้วทุกคน เตรียมรับแรงกระแทกว้า วจำ
เดี๋ยวให้ตกน้ำ
รอดพอดีเลย
มันตายเพราะที่ไหนล่ะ
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนี่เอ้าพวกเราเป็นไงมั่งอ่ะอุ้ยทุกคนปลอดภัยดีเหรอสมกับเป็นนกจุงเบยเอามาเร็ว
ทำเป็นกลัวไปได้นะ อย่าบอกนะว่าจะเอาไปเลี้ยงหมดเลยอ่ะ
มาเร็วมาโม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 ไปอยู่กับพี่เคนดีกว่านะไปอยู่กันทั้งฝูงเลย
โหเลี้ยงไหวเหรอ
เผลอแป๊บเดียวนี่ทำไมมันออกลูกออกหลานมาเต็มเลยว่ะ
<laughs> เห็นไหม
เยอะเกิน
เขาบอกแล้วว่านกเขาอ่ะเยอะ <laughs> โอเค
อ๋อเต็มเลย
เราแปลงร่างใหม่กันดีกว่าฮะได้เวลาละแปลงร่างเป็นเจ้าจัมโบ้จอร์จก่อนเลยละกันเดี๋ยวให้แปลงร่างเป็นนก Opila Bird นะเอ้ยแล้วก็ไปชวนพี่เคนกินผักดีกว่า
ว่าแต่ว่าพี่เคนจะตั้งชื่อว่าอะไรดีแล้วเนี่ยไหนนายอยากชื่ออะไรคนนี้ล่ะแล้วก็ เอ้าเฮ้ยใบไม้มาจากไหนจะจัมเบอร์จอร์ดโอ้โหมาจากไหนเนี่ยเออแย่แล้วโอ้ยใบไม้มาเต็มเลยอ้าว
เอ้ย
ไม่เอาพี่เคนไม่อยากกินผักไปพี่เคนไป
เอาไว้ ไปสิไว้ทำไมล่ะ
โอ้ยใบไม้ไม่กินไม่เอาโอ้ยไปไป
มีกับดักด้วยนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีหนามด้วยใจเย็นก่อนจะมาจอดเดี๋ยวพี่เคนยอมกินผักก็ได้พี่เคนยอมกินผักก็ได้โอ้อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ชอบกินผักใช่ไหม
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถ้าไม่ชอบกินผักต้องโดนทำโทษ
โอ้โหมาดักหน้าด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยหนีลงน้ำดีกว่าไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าไปดิอย่าไปดิ
พวกคุณนกตามพี่เคนมาเร็วอ้าวโอ้โหมันกระโดดดักหน้าด้วย มาทำอะไรเนี่ยจัมเบอร์ช็อป
นี่จะชวนกินผักเอาผักมาให้
อ้าวเฮ้ย นี่อะไรแตงกวาเหรอ
ผักกับใบไม้อ่ะ
ว้าว อุ้ยมีของกินด้วยเหรอ
สาหร่ายก็มีนะ
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยผักกะหล่ำเหรอว้าวน่ากินจุงเบยอุ้ยขอบคุณนะ
ผักใบเขียวก็มี ถ้าชอบทานผักไหมล่ะจะได้แข็งแรงอ่ะ
โอ้โหถ้าทางจะไปครับอร่อยอร่อยได้เต็มเลยนะเนี่ยเอ๊ะอะไรอ่ะเฮ้ยมีข้าวถ้วยด้วย
จะได้เป็นหมูที่แข็งแรงนะ
เอาเฮ้ยนี่มันข้าวหน้าไข่เหรอว้าวน่ากินจุงเบยขอบคุณนะจ๊ะเมื่อจอร์ดนึกว่าจะให้พี่เคนกินแต่ผักซะอีกอ่ะดูสิทำไมอันนี้มันน่ากินจุงเบย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนกันเอง <laughs> อยากเลี้ยงมานานแล้วเลี้ยงผักเนี่ยแหละเลี้ยงด้วยผักอ่ะ
ไอ้กำลังหิวพอดีเลย
อุ้ยเนื้อของนายนี่น่ากินชะมัดเลยนะเนี่ย
โอ้แต่พี่เคนไม่อยากกินผักอ่ะไม่กินได้ไหมผักอ่ะเอาคืนไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ว้าโอ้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 ไม่เอานี่ให้ตายยังไงก็ไม่กินผักโอ้โอ้โอ้โหมากันเต็มเลยนี่ป่าระเบิดแตงกวามากันเนี่ยว้า
เฮ้ยฉันจะเลี้ยงนายด้วยผักนี่แหละ
โอ้โอ้ยรอดไปทีโอ้ยเกือบไปนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
โอเคค่ะตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นนกกระจอกเทศอีกรอบนึงก่อนนะแล้วก็ไปหาพี่เคนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแปลงร่างเป็นนก Opila Bird นะคะแต่ต้องมีบ้านก่อนเนาะบ้านต้นไม้สูงๆนะคะเอ้ยทำอะไรอยู่นะเอ้า
ลาลาลาของกินเต็มเลยเก็บไว้ในบ้านกันดีกว่าถ้าหากจะอยู่ได้อีกนานเลยนะเนี่ย
เดินกลับบ้านเนาะ ให้เข้าบ้านละเข้าบ้านละเข้าบ้านก่อนเอ้ย
ว้าวเดี๋ยวต้องไปขุดแร่ซะหน่อยนะ
ไม่ต้องไปหรอกไปทำไมล่ะเดี๋ยวเราสร้างบ้านต้นไม้ไว้ข้างบนบ้านของพี่เคนอีกรอบเนาะ
โอเคได้ pickaxe เรียบร้อยไปหาเหมืองขุดกันดีกว่าไปทางไหนดีนะเอ๊ะทางนี้ดีป่ะว้าเฮ้ยน้ำมาอะไรอะนะต้นไม้ยักษ์มาจากไหนอะเฮ้ยอยู่บนหลังคาบ้านของเราเหรอเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีเลยนี่นะ เอ๊ะต้นอะไรอะโหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแต่ถ้าเราตอกไม้จากต้นนี้นะเราจะมีไม้ใช้ยันโลกหน้าเลยนะเนี่ยโอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวเราเข้าไปรอในบ้านแล้วกันนะ
เดี๋ยวไปเตรียมตอกกัน
เอาล่ะได้เวลาแล้วที่เราจะแปลงร่างเป็นเจ้านก Opila Bird
เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีน้ำไหลลงมาด้วยอ่ะ
เราจะเป็นท่านั่งกันนะ
ถ้าอย่างนั้นปีนขึ้นทางนี้ก็แล้วกันเนาะ
ท่านั่งเป็นโมเดลกันละกันด้วยปิ้ง
ฮึบเฮ้ยอุ้ยเลี้ยงขึ้นไปก่อนอุ้ยสูงจุง
เงียบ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  เอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเขาขึ้นมาแล้วเอ้ยเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราเป็นนก Opila Bird เนี่ย
เฮ้ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วอึ๊บชเวฟอะเดะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยนก
มาแล้วมาแล้ว
Opila Bird เหรออ้าวเป็นโมเดลเหรอเนี่ยเอ๊ะแล้วบนนี้ทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะแล้วขึ้นมาทำไมวะเฮ้ยแถวนี้มีไข่ให้ขโมยป่ะเอ๊ะดูในตัวก็ไม่ได้นี่ทำไมถึงไม่มีอะไรให้ขโมยแถวนี้เลยอ่ะหรือว่าเขาจะมี quest ให้เราหาไข่มาให้ครบ6ฟองล่ะเดี๋ยวลองไปดูข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างล่างจะมีไข่ก็ได้นะ
ตามไปตามไป
ในไข่อีสเตอร์อยู่ไหน
เดี๋ยวเราจะแอบตามพี่เคนไปนะ
ถึงขาดเทศกาลอีสเตอร์ยังนะ
แล้วไปทำเป็นหุ่นโมเดลใกล้ๆพี่เคนแล้วกัน
ไม่เห็นมีเลยอ่ะในแปลงผักก็ไม่เห็นมีไข่เลยอ่ะแล้วเขามีนก Opila Bird มาให้เราทำไมวะเฮ้แปลกจุงเบย
ไปข้างหลังไปข้างหลังก่อน
ไหนดูดิ เฮ้ยเอ้ามายังไงอ่ะเมื่อกี้หนึ่งคุณบนอยู่เลยไม่ใช่หรอแปลกจุงเบยเฮ้หรือเราตาฝาดวะหรือมันอยู่ตรงนี้แล้วเราตาฝาดมันอยู่ข้างบนเนี่ยหรือว่ามีสองตัวกันแน่นะเออช่างมันเถอะ
กระดิบกระดิบกระดิบนี่ไม่เห็นจริงเหรอ
โอเคเก็บของเรียบร้อย
นี่แกล้งไม่เห็นปะเนี่ย
ว้าเฮ้ยมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ยตัวที่สามเหรอตกใจหมดเลยอ่ะเฮ้ยยังกับผีแน่ให้ไปดูดิอ้าวไม่เห็นมีนี่นะ
ไม่เห็นหรอกหลบกันหลบกัน
เอ๊ะแล้วตัวที่สองเมื่อกี้หายไปไหนอ่ะแปลกจังเลยอ่ะ
เข้าไปนอนในบ้านก่อน อยู่บนเตียงแล้วกัน
หรือมันเดินได้อ่ะว้า เตียงพี่เคนนี่นายมาอยู่บนเตียงพี่เคนได้ไงเนี่ยเฮ้ยไอ้นก Opila Bird บ้า
อ้าวก็มันง่วงนอนอ่ะขอนอนด้วยดิ
เอ๊ะ มันก็โมเดลนี่นะนี่มันขยับไม่ได้นี่แปลกจังเลยเอาว่ะเอาเฮ้ยเออมันกัดได้ด้วยเหรอว้าช่วยด้วยครับนก
ใครบอกแล้วว่าขยับไม่ได้
Opila Bird ตัวจริงจริงๆด้วยโอ้ยเกือบไป
เฮ้ย
นี่นายมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
นี่นายรู้จักฉันด้วยเหรอ
ยังพี่เคนยังไม่ทันขโมยไข่นายเลยนะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพิมพ์คุยกับพี่เคนดีกว่านะสวัสดีฉันชื่อว่า Opila Bird
อุ้ยน่ารักจุงเบยน่าก่อนนะ
นะก่อนเหรอ
ฮะสวัสดีฉันคือนก Opila Bird เหรออ๋อใช่พี่เคนรู้จักนายอยู่
นี่ไม่รู้จักได้ไงล่ะ
เจ้าบันน่ะชอบมาหาพี่เคนบ่อยมากเลยนะ
บันบาหรือจัมเบอร์จอร์จฉันชอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ฮะเฮ้ยนกตัวนี้มันคุยได้ด้วยชอบเสียงหัวเราะเหรอโอ้ยพี่เคนก็ชอบหัวเราะ <laughs> อันนี้เอาข้าวไป
อันนั้นไม่ใช่ละตลกบริโภคแล้ว
นี่ ข้าวหน้าไข่น่ากินปะล่ะ
เฮ้ยเนี่ยพี่น้องของฉันมากินเหรอไหนนี่บังอาจมากเลยนะ
นี่อร่อยมากเลยนะจะบอกให้เมื่อกี้เพื่อนนายให้พี่เคนมาเองแหละ
นายกินไข่
ข้าวหน้าไข่เอาเฮ้ย
เอ้ยนี่แน่เตะเลยเตะเลยนี่แน่
เดี๋ยว เฮ้ยมันไม่ใช่ไข่นายเฮ้ยมันคือไข่ไก่
จิกเลยจิกเลยจิกเลย
มันคือไข่ไก่ไม่ใช่ไข่นายเดี๋ยวไม่ใช่ไข่ Opila Bird เดี๋ยวกันเอาไปไหนอย่าเพิ่งงอนนี่
จำสแกร์ใส่ เลย โอ้ย มันเป็นไข่ของพี่น้องฉันนะ
มันเป็นไข่ไก่นี่กลับมาก่อน
มันไข่ไก่กันน่ะแหละเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันน่ะ
พี่เคนไม่ได้กินไข่พวกนายนะ
แล้วมันเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันไหมล่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะว้าเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่บพี่เคน
นี่แน่เสกว่านี่กลายเป็นทรายเลย จากเสียงหัวเราะก็จะกลายเป็นเสียงร้องไห้
โอ้ สายเต็มไปหมดเลย
นั่นไง นายหัวเราะแล้ว
หัวเราะอะไรอ่ะไม่ได้หัวเราะนี่มันร้องไห้ชัดๆเลย
โอ้หัวเราะทั้งน้ำตาไงไม่เคยเห็นเหรอ
โอ้ไม่ดูนี่กล่องเกินพี่เกหายหมดแล้ว
หัวเราะทั้งน้ำตาน่ะ
โอ้หมดกันเลยเจ๊งอีกแล้ว
อย่าร้องไห้ไปเลยนะ เจ้าหนุ่มน้อย
โอ้โหจะไม่ร้องไงไหวอะดูดิก็นายทำบ้านพี่เคนพังอะตู้เย่หมดหลังเลยอ่ะ
ฮันน่าไหนขึ้นไปอยู่กับฉันก็ได้นะฉันมีของขวัญจะให้นายด้วยแหละ
ดีนะเนี่ยเอาเตียงออกมาด้วยเนี่ยงั้นอดตายแน่เลย ฮะมีอะไรจะให้เหรอเฮ้ย
ไดมอนด์เราจะสร้างเสียงหัวเราะกับรอยยิ้มให้พี่เคนนะ
โอ้โห ว้าว diamond เต็มเลยอุ้ยสุดยอดขอบคุณนะ Opila Bird ว้าวโอ้นี่ลายรวมไปจากไหนเนี่ยนายไปโดใครเข้ามาป่ะ
อ๋อฉันฟักออกมาเองแหละ
โอ้ขอบคุณนะโอ้โหอย่างนี้ขาชุดเกราะได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย
บ้านของเธออยู่มาแล้วแหละ
น่าจะเหลือพอสร้างบ้านด้วยนะ
มาอยู่กับฉันก็ได้นะ
อาจีเฮ้ยนั่นนายจะพี่เคนมาอยู่ที่ไหนบ้านพี่เคนอยู่ข้างล่างเนี่ยเอาเฮ้ย
นี่ไงไปอยู่ข้างบนด้วยกันไง
เดี๋ยวโอ้มาเอาพี่เคนไม่ใช่นกเดี๋ยวพี่เคนไม่อยากอยู่ข้างบนโอ้โห
นายเป็นลูกฉันไง
โอ้มันสูงนะ
ฉันจะฟักนายเป็นลูกนี่แหละ
โอ้ย มันไม่ไหวนะบนนี้ดูดิแล้วพี่เคนจะลงไปหาข้าวกินยังไงอ่ะถ้าปีนตรงนั้นทั้งวันพี่เคนต้องตายแน่เลยโอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง อาน่าเนี่ยฉันจะฟักเนี่ยฟักไข่เนี่ย
เดี๋ยวกัน นี่ฝังหลังไม่ทำไมใช้พี่เคนฟักไข่เหรอไม่ใช่นะพี่เคนไม่ใช่นกพวกเราเป็นคนต่างสายพันธุ์กันนะพี่เคนเป็นคนนายเป็นนกนะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ใช่
Opila Bird
อยู่ได้ดิใครอยู่ไม่ได้ล่ะ
พาพี่เคนลงไปข้างล่างเถอะพี่เคนอยู่ข้างบนนี้ไม่ได้หรอกเอาเฮ้ยว้าโอ้โอ้สลามกินหัว
ขัดคำสั่งเหรอ
โอ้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 เหี้ยแล้วโอ้มันอยู่บนหัวโอ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยนี่ไหนนี่ไหนพ่นสลามมาด้วย Opila Bird ว้า
ลงไปเลย
เดี๋ยวจะข้ามพี่เคนไปไหนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เราต้องกำจัดจุดอ่อน
โอ้เหี้ยแล้วว้าล่วงแล้วโอ้โหอุ้ย
นายคือจุดอ่อนของฉัน
ฮะ โอ้ยเกือบตายแน่
เป็นไงล่ะ
นี่ไหนเอา Opila Bird บ้าหน่อยเจอแน่เจอโอ้อุ้ย
เจอกับดักเก็บมามุมซะหน่อย
ทำไมพ่นเมือกมาได้ด้วยอ่ะเฮ้ยนี่น้ำลายนายเลยอีเลย
ใช่แล้วน้ำลายนกตั้งแอ่นไง
น่าเกลียดจุงเบยว้าโอ้ยมันยิงหัวอะไรมาเนี่ย
นายตุยเย่ไปแล้ว
ตายเลย
เฮ้ยนึกว่านายจะมาช่วยฉันฟักไข่ได้
โอ้ไม่ดูดิมันยิงหัวอะไรแต่พี่เคนก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวจุงเบยหน่อยนะ
นี่ดูดิฉันเดินกระดกก้นได้ด้วยนะ
ของพี่เคนล่วงหมดเลยอ่ะ
นี่กระดกก้นกระดกก้นด้วย
นี่ของเอาของขึ้นกันเฮ้ยเฮ้ยไปชิวชิวชิวไปเลยเจ้านกบ้าชิวชิวชิว
เอ้ย นายสนใจฉันหน่อยสิ
นี่ไงได้ของละ
นี่ฉันอุตส่าห์ปั้นโมเดลมาให้นายเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอแน่เจอสวยแน่สวยแน่มาเดี๋ยวเจอแน่
นี่ดูก้นดูก้นกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดกกระดกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดกกระดกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
เฮ้ย ท่าอะไร นั่นมันท่าอะไรของนาย น่าเกลียดจุงเบย
Opila Bird ทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยต้องเวอร์ชัน Minecraft เท่านั้นนะ
ดูก้นมันดิ
ใครไปจักรจี้นายวะเนี่ย
นี่มันหางนกหรือหางปลาเนี่ย น่าเกลียดมากเลย
ใครไปจักรจี้เนี่ย
น้ำตาไหล โอ้ยไม่ไหวแล้วเลิกเดินได้แล้ว
นั่นไงนายหัวล้อแล้วล่ะ
น่าเกลียดมาก น่าเกลียดกว่านี้มีอีกไหม
โอ้ยชอบละสิ
เฮ้ย
กระดกให้อีก
ยังไม่เลิกอีกโอ้ยดูนี่มันกระดิกหางด้วย
ระวังขี้แตกนะ
อย่ามาเดินแถวนี้ไม่น่าเกลียดจังเลย
หัวล้อจนฉี่แตกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวกัน
มาเดินยึกยักอะไรแถวนี้ ไม่ไหวแล้วน้ำตาไหลน้ำแข็งหมดแล้ว
อยากบินได้หรือเปล่าล่ะ
อะอะไรนะ อ๋ออยากบินได้อยากสิฉันอยากเป็นนกเหมือนกันนะเฮ้ยอะไรอ่ะคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนเหรอ ไหนลองดูดิใช้ยังไงอะเนี่ยต้องใส่ฐานมะ
คล้ายๆอย่างนั้นนั่นแหละ ไอ้ไม่ต้องใส่
ฮะเอาใส่ไว้บนหัวเหรอ
ใช่แค่ใส่บนหัวแค่นั้นเอง
ว้า วอย่างนี้นี่เองว้าวยาฮูแต่มันไม่เห็นบินได้เยอะเหมือนโดเรมอนเลยอ่ะฐานมันอ่อนไปปะเนี่ยทำไมมันบินสูงๆไม่ได้อ่ะนี่นายเอาเพลเบิร์ดโหของกระจอกอ่ะเจ๋งกว่านี้ไม่มีเหรอแบบบินได้สูงๆอ่ะ
อ๋ออยากบินสูงได้กว่านี้ไหมล่ะ
อันนี้มันธรรมดาเหมือนคนกระโดดธรรมดาเองนะ
นายอยากบินสูงได้กว่านี้ไหมล่ะ
ฮะอยากสิอยาก บินได้สูงๆอ่ะมีวิธีเหรอจะสอนพี่เคนบินเหรอเอาเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะอย่าทำอย่างนั้นว้า
มีเดี๋ยวพาไป นี่ไง เซิร์ฟออกไปนอกโลกเลย
ช่วยพี่เคนด้วย โอ้ตกน้ำพอดีเลย อ๋ออุ้ยเกือบไปโอ้ยดีนะเนี่ยไอ้เจ้า Opila Bird บ้านี่จะฆ่าพี่เคนหรือไงเนี่ยพี่เคนไม่ใช่นกนะ
แหมลงแม่นนะ เนี่ย อ้าวก็นายอยากบินได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ โหพาไปสักสูงเลยพาไปบินธรรมดานี่ไม่ใช่โยนขึ้นไป
สนุกละสิ <laughs> สนุกไหมล่ะ
อุ้ยเกือบไปอ๋อโอ้โหอุ้ยกระเด็นเลย
นายไม่มีปีกอะนายจะบินได้ยังไงล่ะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนะแต่นกบ้าหยุดเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยมาป่วนบ้านพี่เคนพังเลย
ใครจะหยุดล่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะกลับมานี่ซะดีๆเลยเอามาทำไก่ย่างซะดีๆจะทำ
ไม่เอาไม่ขายขำแล้ว
KFC แล้ว
หมดชั่วโมงโชว์ตัวไม่ขายขำแล้ว
ยอด หนีไปไหนเฮ้ยนี่นะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนอุ้ย
ไม่ต้องตามมาจะไปแล้ว โอ้ยไม่ต้องตามมาพอแล้วขี้เกียจเดินหนี
ขาดไปนิดเดียวเอง เอ้าไปซะแล้ว
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นกราฟไม่เคไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบกราฟไม่เคแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย